ปรีซ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ volume หลักปิดแล้วนะปิดแล้วนะครับ เร่งแหลมสุดครับ เหมือนเสียงฝนตกเลย อย่างเงี้ยซ่านะฮะแก้ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีซ่านะ volume หลักปิดแล้วนะปิดแล้วนะมาเร่งแหลมสุดเลย ไม่ซ่าครับเร่ง2ตัวก็ไม่ซ่าครับผมนะพูดเรื่องนี้บ่อยมากผมขอพูดอีกสักรอบนึงเพราะ มันต้องพูดอยู่ทุกปีต้องพูดอยู่บ่อยๆนะฮะเพราะว่าลูกค้า ถามมาผมก็ต้องพูดนะฮะหลายคนยังไม่รู้เรื่องบางคนยังไม่รู้จักนะ ครับมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผมเปาจากมันแฮง Channel นะฮะสวัสดีทักทาย FC มันแฮงทุกท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมพามาดูปีนะครับมาคุยกันเรื่อง preamp นะฮะเรื่องปีซ่าไม่ซ่านี่แหละวันนี้มาคุยเรื่องนี้นะครับออกลำโพงเสียงแหลมแล้วก็ออกลำโพงเสียงกลางด้วยวันนี้ผมไม่มีลำโพงกลางมา test นะครับมีแค่ลำโพงแหลมเพราะพอดีเตรียมไม่ทันนะเสียงซ่าเนี่ยจะออกที่ลำโพงเสียงแหลมแหละนะฮะเดี๋ยวนี้มาคุยกันนะปีซ่าเนี่ยแล้วมันไม่ซ่าเนี่ยเกิดจากอะไรนะฮะ พูดถึงตัวที่มันไม่ซ่าก่อนนะตัวที่ไม่ซ่า แล้ว เราไปหมุนเยอะแล้วมันซ่านะเราบอกว่ามันซ่าครับช่างอยากจะส่งมาให้แก้หน่อยนะครับแก้ให้ผมหน่อยผมบอกเลยว่าอาการนี้แก้ไม่ได้ครับ นะครับมันเป็นปกติมันเป็นอย่างนี้แหละซ่าทุกตัวถ้าคุณเร่งขนาดเนี้ยนะครับแบรนด์ไหนๆมันก็ซ่ารุ่นไหนๆมันก็ซ่านะครับ นอกจากว่าปีที่มันซ่าอยู่แล้วซ่าโดยกำเนิดนะครับแล้วผมเอามาแก้ซ่าเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยแก้ได้นะครับแก้ได้แต่ตัวที่มันไม่ซ่าแล้วเราไปเร่งเยอะแล้วมันซ่าอย่างนี้แก้ไม่ได้นะฮะ เราต้องแก้ที่ตัวเราครับเราต้องปรับตัวเข้าหาปีด้วยนะฮะเราเล่นเราต้องปรับตัวผมพามาดูเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ซ่านะฮะ ตัวนี้ซ่าตัวนี้ไม่ซ่าเดี๋ยวมาดูก่อนอาการมันจะเป็นอย่างนี้ฮะลูกค้าบอกว่า เร่งวอลลุ่มเยอะแล้วเสียงซ่านะครับแล้วอยากส่งมาให้ผมแก้ซ่าเดี๋ยวฟังดูนะ เป็นไงได้ยินไหมซ่าเลย เร่งไปเท่าไหร่ดูเร่งไปบ่ายสองนะฮะ เร่งไปบ่ายสองเลยดูใหม่นะปิดนี่คือเงียบครับไม่มีซ่านะฮะ ปิดคือเงียบนะฮะ แต่ถ้าเร่งไปบ่ายสองนะฮะ ก็ซ่านะครับผม แต่ผมถามหน่อยใช้งานจริงมีใครหมุนขนาดนี้ไหม นะฮะ ถ้าปีโมแรงๆ8 โมง 9 โมงโอ้นี่ก็ลั่นแล้ว10 โมงนี่ก็โคตรลั่นแล้วนะฮะ อันนี้ลูกค้าบอกหมุนไปเกินเที่ยงนะฮะปกติผมหมุนเที่ยงอยู่แล้วว่างั้นลูกค้าบอกนะฮะถ้าอย่างนี้ซ่าแก้ไม่ได้หรอกฮะ คือหมุนบ่ายสองอะนะครับหมุนบ่ายสองแล้วลูกค้าบอกว่ามันซ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราหลีแหลมลงมา ซ่าหายฮะซ่าหายนะครับ ซ่าหายแต่ถ้าเร่งแหลมเยอะลูกค้าบอกว่าผมเร่งแหลมเยอะแล้วมันซ่านะ เนี่ย เร่งแหลมเยอะแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ปีไม่มีซ่านะ ปีไม่ซ่านะฮะไม่ซ่า <laughs> อันนี้ปีไม่ซ่านะฮะ แต่ว่าทำให้มันซ่าเนี่ยนะครับ มันเกิดจากตัวเรานี่แหละนะฮะ เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นใหม่ เราต้องปรับตัวเข้าหาปีด้วย แล้วผมก็เลยอยากถามลูกค้าก่อนว่าเหตุผลใดทำไมถึงหมุนเยอะนะครับ คือผมใช้ปี sub แยกอยู่ ลูกค้าบอกอันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะฮะ เผื่อใครเจอ ลูกค้าบอกว่าผมใช้ปี sub แยกอยู่ ปี sub แยกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาเราเร่ง volume เสียงกลางนะครับ มันก็มาแต่กลาง เวลาเร่ง sub นะฮะ มันก็มาแต่ sub คือมันต้องเร่ง2ปุ่ม ลูกค้าบอกขี้เกียจเร่ง2ปุ่มมันยุ่งยาก ผมเร่งกลางทิ้งไว้เลย เที่ยง ผมเร่งเบสทิ้งไว้เลย 10 โมงนะฮะ ผมเร่งทิ้งไว้เลยนะฮะ แล้วลูกค้าก็ ไปคุมเสียงที่ front รถยนต์ หรือไปคุมเสียงที่จอ Android คือเร่ง volume เดียวที่จอ Android เลย แล้วมันก็จะมาทั้งกลางทั้งเบสที่ปี คือปีเนี่ยผมตั้งทิ้งไว้แล้วเที่ยงหรือบ่ายโมง ผมบอกเลยว่าถ้าทำอย่างเงี้ยปัญหาเกิดแล้ว เกิดยังไง เกิดอย่างนี้แหละ มันซ่าอย่างนี้แหละ นะฮะ ซ่าอย่างนี้แหละนะครับผม ไม่รู้คุณจะได้ยินไหมเสียงซ่า ผมเอาไมค์มาจ่อลำโพงแล้วนะ มันซ่าอย่างนี้เลย อันนี้แหลมตัวเดียวยังซ่าขนาดนี้นะฮะ ถ้าเป็นแหลม10ตัว 20 ตัวซ่ายิ่งกว่านี้อีก เหมือนเสียงฝนตกเลยนะฮะ พูดต่อลูกค้าบอกเร่ง volume 2ปุ่มทิ้งไว้เลย เร่งกลางทิ้งไว้เที่ยง เร่งเบสทิ้งไว้ 10 โมง แล้วก็ไปคุมเสียงที่จอ Android บางคนก็ไปคุมเสียงที่บลูทูธ คุมเสียงที่โทรศัพท์ เปิดปิดเสียงที่โทรศัพท์เอาแบบมันสะดวกสบายดี ผมเร่งปุ่มเดียว เร่งที่ตรงนี้เลย มันมาทั้งกลางทั้งเบส มันสะดวกสบาย ผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็ซ่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ ผมแนะนำว่าโทรศัพท์เนี่ยตั้งทิ้งไว้เลย จอ Android จอบลูทูธอะไรก็แล้วแต่ ตั้งทิ้งไว้เลย 20 25 แล้วคราวนี้ลูกค้ามาคุมเสียง ลูกค้ามาคุมที่ปีเอานะฮะ ลูกค้าจะเร่งเบส จะเร่งกลางก็มาเร่งที่ปีเอานะฮะ แล้วเสียงซ่ามันจะไม่มีนะฮะ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ คือลูกค้าขี้เกียจหมุน2ปุ่มนะฮะ คือลูกค้าต้องทำใจนะฮะ ต้องเร่ง2ปุ่มนะฮะ นะครับ คือตั้งจอทิ้งไปเลย แล้วก็จะคุมเสียงก็มาคุมที่ปีเอา แค่นั้นพอนะฮะ แล้วปัญหานี้มันจะไม่เกิด ถ้าเกิดว่าเราตั้งจอทิ้งไว้ volume 20 ถึง 25 ใช่ไหม ปีเราไม่ต้องเร่งเยอะเลย เราเร่ง 8-9 โมงนี่ก็ดังแล้วนะ ดังลั่นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหมุนเที่ยงนะฮะ แต่หมุนเที่ยงมันก็ดังอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วถามว่าอย่างนี้ผมแก้ได้ไหม ผมแก้ไม่ได้หรอกครับผมทำไม่ได้นะ มันเป็นทุกตัวแหละ ถ้าเราเร่งเยอะ ต่อให้คุณเล่นปีตัวไหนมันก็ ถ้าเร่งเยอะอย่างเงี้ยซ่าทุกตัวฮะ ก็เคลียร์เนาะ เราเล่นเราต้องปรับตัวเข้าหาปีด้วยนะฮะ เราต้องเข้าใจมันด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเร่งเยอะแล้วไปคุมเสียงที่เครื่องเล่นมันง่ายดีเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอน วิธีดูปีซ่าไม่ซ่านะดูง่ายๆนะฮะ ผมจะบอก ปิด volume หลักก่อนนะครับ ปิด volume หลักก่อนนะฮะ แล้วก็หมุนแหลมสุดนะฮะ ปิด volume หลักก่อนนะฮะ แล้วก็เร่งแหลมสุดเลยนะฮะ ถ้าเร่งแหลมสุดแล้ว ไม่มีซ่า ถือว่าปกตินะครับ ไม่ซ่า แต่ถ้าเกิดว่าปิด volume หลักแล้วนะครับ แล้วหมุนแหลมสุดแล้วมันซ่าซีดเลยเนี่ย เนี่ยแหละคือปีซ่านะครับผม วิธีเช็คง่ายๆนะฮะ สรุปตัวนี้ไม่ซ่านะฮะ ปีซ่านี่ตัวนี้ ตัวเนี้ยซ่าโดยกำเนิดนะครับ มาดูปีตัวนี้ ปีตัวเนี้ยซ่าโดยกำเนิดนะครับ สังเกตดูผมปิด volume หลักแล้วนะฮะ volume หลักเนี่ยผมปิดแล้วนะ ปิดแล้ว ปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ เนี่ยได้ยินซ่าแล้วนะ ซ่ามาแล้วนะ ยังไม่ทันได้หมุนเลย เดี๋ยวดูนะผมหมุน เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ซ่าเลย เห็นไหม ซ่าเลย เดี๋ยวหาโฟกัสก่อน เนี่ยซ่าเลย เนี่ย volume หลักปิดอยู่นะนี่ ปิดอยู่นะฮะ ปิดอยู่ เนี่ยซ่านะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกปีซ่าฮะ วิธีเช็คง่ายๆนะฮะ ปิด volume หลักก่อนนะฮะ ปิด volume หลักก่อนแล้วก็เร่งแหลมฮะ อย่างเงี้ยซ่านะครับ อย่างเงี้ยแก้ได้นะครับ แก้ 300 ถึง 500 แล้วแต่วงจร อย่างเงี้ยแก้ได้ แก้ไม่ให้มันซ่าแบบเนี้ยได้นะครับ แก้ไม่ให้มันซ่าแบบเนี้ย แก้ได้นะฮะ เนี่ยปิด volume หลักแล้วนะครับ หมุนแหลมสุดเนี่ยซ่านะฮะ แต่ไอตัวเนี้ย นะฮะ ที่มันไม่ซ่าเนี่ยนะครับ ปิด volume หลักแล้วนะครับ หมุนแหลมสุดนะครับ ไม่มีซ่านะฮะ ก็ถือว่าปกตินะครับผม ถือว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเร่งเกินเที่ยงหรือบ่ายสองเนี่ย อันนี้ก็ซ่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ มันแก้ไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย แก้เป็นแบบเนี้ยแก้ได้นะฮะ คือตัวเนี้ยซ่าโดยกำเนิดนะฮะ ซ่าโดยกำเนิดนะครับผม volume หลักปิดอยู่นะ ปิดอยู่ครับ แต่เร่งแหลมสุด อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซ่านะครับ อย่างเงี้ยคือซ่านะฮะ วิธีเช็คง่ายๆนะฮะ ปีมี2แบบ ซ่าไม่ซ่านะฮะ แก้ได้นะครับ ค่าแก้300 แก้ซ่าเนี่ยนะครับ ถ้าแก้ซ่าแล้วนะครับ ปิด volume หลักก็คือเงียบนะฮะ มันก็จะไม่ซ่า แต่ถ้าเกิดว่าแก้ไปแล้ว แล้วคุณมาเร่งเกินบ่ายสองนะครับ ก็ซ่าเหมือนเดิมครับผม บอกตามตรงนะครับ ซ่าเหมือนเดิม เพราะว่าผมแก้ให้มันเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ ผมแก้ให้มันเป็นแบบ ตัวนี้ไปแล้วนะฮะ แล้วผมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใช้งานจริงก็ไม่มีใครไปเร่งบ่ายโมงบ่ายสองหรอกนะฮะ 8-9 โมงนี้ก็ลั่นแล้วนะฮะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะ ผมก็พยายามพูดให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดแหละนะฮะ คือลูกค้าส่งมาแก้ซ่าเยอะ แล้วผมบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ มันแก้ไม่ได้ แล้วลูกค้าก็แย้งว่า เอ้าไหนช่างบอกว่าแก้ซ่า ช่างรับแก้ไง ช่างแก้ซ่าโนหนึ่งของเมืองไทยใน YouTube ไม่ใช่เหรอ <laughs> ลูกค้าว่าอย่างนี้ ก็ใช่ครับ ผมแก้แต่แบบเนี้ย เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยแก้ได้นะครับ แก้ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นปีอย่างเงี้ยมันไม่ได้ซ่านะฮะ แต่ว่าพี่ไปเร่งเยอะ เร่งบ่ายโมงบ่ายสองมันก็ซ่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ถ้าอย่างนี้แก้ไม่ได้นะฮะ นะครับผม อย่างเงี้ยแก้ได้มันก็จะเหมือนกับ Formula ตอง8น่ะ Formula X ตอง8น่ะคือปิด volume หลักแล้วหมุนแหลมสุดเนี่ยคือซ่าเลยนะฮะ Formula น่ะซ่าหนักกว่านี้อีกนะฮะไออย่างนั้นน่ะแก้ได้นะฮะ ผมยกเว้นเฉพาะตัวที่มันไม่ซ่านะครับ ตัวที่มันไม่ซ่าแล้วคุณไปเร่ง volume หลักเกินเที่ยงหรือเกินบ่ายสองเนี่ยอันนี้คือซ่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ อันนี้ก็เคลียร์เนาะหวังว่าจะเข้าใจนะฮะคือส่งมากันเยอะไอ้รุ่นเนี้ย รุ่นอย่างเงี้ยรุ่น7 band no logo 7 band โมอย่างเงี้ยนะครับผมบอกไปเลยว่ามันไม่ซ่านะครับ แต่ลูกค้าบอกว่ามันซ่าผมเลยถามพี่เร่ง volume ค้างไว้ใช่ไหมคือใช่เร่งไว้เท่าไหร่เร่งไว้บ่ายสองนะครับก็ซ่าเป็นเรื่องปกติครับอย่างนี้แก้ไม่ได้นะฮะ โอเคเคลียร์นะฮะเคลียร์นะ <laughs> เคลียร์นะฮะ เข้าใจแล้วเนาะ คือ มันไม่ซ่าหรอกแต่มันซ่าเพราะตัวเราเราไปเร่งเยอะ เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นใหม่เราต้องทำ level matching นะฮะเครื่องเล่นคุณตั้งไว้เลย20 25นะครับ power เสียงกลางเสียงเบสเราก็เร่งเอาที่มันพอหมุนติดมือนะฮะ แล้วปีคุณก็จะได้เร่งน้อยลงนะครับมันก็จะไม่ซ่านะฮะคือทำให้มัน match กันนะทุกอย่างมันจะลงตัวเองนะครับมันก็จะไม่ซ่านะฮะ นอกจากว่าตัวที่มันไม่ซ่าเนี่ยตัวอย่างเงี้ย มันไม่ซ่าอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าเปิดเครื่องมาแล้วมันมีเสียงซ่าโดยที่เรายังปิด volume อยู่สมมติว่าเราปิด volume อยู่นะ ปิด volume อยู่แล้ว มันยังซ่านะฮะ อย่างเงี้ย IC ไฟรั่วนะฮะ IC ไฟรั่วมันก็ซ่าเหมือนกันก็ต้องแยกเป็นเคสๆไปนะฮะหรือใครสงสัยก็ส่งมาเช็คได้นะฮะ อย่างเช่นปีตัวเนี้ยมันไม่ซ่านะฮะ แต่เราปิด volume หลักแล้วมันยังซ่าอยู่นะฮะ มันก็จะมี IC ไฟรั่วนะฮะถ้า IC ไฟรั่วนะครับ ต่อให้เราปิด volume ยังไงมันก็ซ่านะฮะไอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะส่งซ่อมนะฮะส่งซ่อมซ่อมได้นะฮะเฉพาะรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้กาเทียเนี่ยตัวนี้มันซ่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ IC ไฟรั่วนะฮะอันนี้ซ่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ บางทีอธิบายพิมพ์แชทมันไม่รู้เรื่องไง นี่ทำให้ดูให้เห็นเป็นรูปภาพเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ซ่าไม่ซ่าถ้าเป็น Formula ตอง8เนี่ยใช่ซ่าซ่าจริงอันเนี้ยถ้าเอามาแก้ซ่าก็หายนะครับเร่งแหลมสุดมันก็จะไม่มีซ่า แต่ถ้าเกิดว่าแก้ซ่าแล้วเราไปเร่ง volume หลักเกินเที่ยงเกิน12โมงเกินบ่าย2อ่ะอันนี้ก็ซ่าเหมือนเดิมนะฮะก็บอกไว้ก่อนนะครับผม แต่ผมจะแก้ให้มันซ่าน้อยที่สุดโดยการปิด volume หลักแล้วคือเงียบนะอันนี้คือถูกหลักของมันจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าแก้ให้เร่ง volume เยอะๆแล้วมันไม่ซ่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปีมันเป็นวงจรอนาล็อกนะฮะ ยังไงมันก็ซ่า เพราะว่าอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยมันมีการทำงาน มันก็มีความเพี้ยนของมันนะฮะ มันก็ย่อมเกิดเสียงซ่าได้อยู่แล้ว อย่าง IC เนี่ยนะครับ มันก็มีการทำงาน มีการ สร้างความถี่นะครับ มันก็มีเสียงซ่าอยู่แล้วนะฮะ นอกจากว่า DSP อันนี้พูดถึง DSP เลย DSP เนี่ยนะครับทำไมมันไม่มีซ่า DSP นี่คือเรามีหน้าที่เปิดอย่างเดียวอะ DSP อย่างเช่นว่าเราไปติดเครื่องเสียงมาจากร้านเครื่องเสียงรถยนต์ใช่ไหมร้านเครื่องเสียงรถยนต์ก็จูน DSP เนี่ยความถี่เบสกลางแหลมคือครบชุดแล้ว คือเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เราเป็น ผู้ฟังเรามีหน้าที่เปิด volume เดียว เรามีหน้าที่เปิดกับปิด volume เฉยๆ volume เร่งเสียงกับหรี่เสียงแค่นั้น เราไม่ได้ไปจูนแหลมจูนกลาง เราไม่ได้จูนเพราะว่าร้านเขาจูนมาให้เสร็จสรรพแล้วนะฮะ เรามีหน้าที่แค่เปิดปิด volume เท่านั้น เราถามหน่อย DSP เวลาเรา หรี่ volume สุดทำไมมันถึงไม่ซ่านะฮะหรือเราเร่ง volume ค้างไว้แล้วเรามา stop เพลงที่โทรศัพท์ที่บลูทูธเนี่ยทำไมมันไม่ซ่า อันนี้ DSP ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดิจิตอลนะฮะมันไม่ใช่อนาล็อกแบบนี้นะฮะการทำงานมันคนละอย่างกันนะฮะ DSP เนี่ยเสียงซ่าไม่มีนะฮะต่อให้เราเร่ง volume เยอะแล้วเรามา stop ที่โทรศัพท์มันก็ไม่ซ่า เพราะว่าวงจรเขาเนี่ยออกแบบมาแบบโอ้โหมันเทพมากมันสุดยอดมาก มันมีวงจรชดเชย วงจรป้องกันสัญญาณรบกวน ดีมาตั้งแต่ภาคจ่ายไฟเข้ามาเลย แล้วก็ดีตั้งแต่ output ออกไปเลยนะฮะไม่มีสัญญาณมา IC สั่ง cut off นะฮะมันเป็น IC microcontroller นะครับเขามีการป้อนโปรแกรมอัดโปรแกรมมาแล้ว ถ้าไม่มีสัญญาณมาจะไม่มีการจ่ายกระแสออกเนี่ยมันก็ช่วยให้แบบ เสียงรบกวนอ่ะช่วยในเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยจะไม่มีเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่า DSP กับ Pre มันคนละอย่างกันนะฮะ เดี๋ยวหลายคนแย้งว่าอ้าว DSP ผมก็เร่งค้างไว้ทำไมมันไม่ซ่าเออวงจรมันคนละอย่างกันครับผมนะมันคนละเรื่องกันนะคนละเรื่องกัน แต่ pre เนี่ยถ้าเร่งค้างยังไงมันก็ซ่านะ ซ่าอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะ นอกจากว่าตอง 8 หรือว่าริชาร์ดแล้วก็รุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ปิด volume หลักแล้วอะนะครับ แล้วเราเร่งแหลมสุดน่ะแล้วมันซ่าน่ะเอออย่างเงี้ยผมแก้ได้นะครับ แก้ได้อยู่แล้วนะ ครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่ปิด volume หลักแล้วมันเงียบอะนะครับแล้วเร่ง volume แล้วมันซ่าเนี่ยเอออย่างนี้แก้ไม่ได้นะฮะ มันคนละอย่างกันนะครับผม อันนี้เราต้องแก้ที่ตัวเราเองนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้า pre ซ่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับ volume หลักปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะครับ เร่งแหลมสุดครับ เหมือนเสียงฝนตกเลย อย่างเงี้ยซ่านะฮะแก้ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีซ่านะ ไม่มีซ่านะ volume หลักปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ มาเร่งแหลมสุดเลย ไม่ซ่าครับเร่ง2ตัวก็ไม่ซ่าครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเร่ง volume ตัวนี้ เกินบ่ายสอง ซ่ามาแล้ว ถ้าอย่างนี้แก้ไม่ได้นะฮะ เราต้องปรับพฤติกรรมการเล่นใหม่นะฮะ เรื่องปรีแอมซ่านะครับ จริงๆก็คุยกันทุกปีนะครับ ผมเคยบอกว่าทำคลิปสุดท้ายแล้วก็ไลฟ์สดเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ มันก็ไม่สุดท้ายหรอกนะครับ มันก็ลงเรื่อยๆ ต้องพูดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ พูดกันอยู่ทุกครั้งนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามาทุกครั้งนะครับ ก็เลยได้พูดทุกครั้งนะครับ ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าปรีซ่าเนี่ยแล้วมันไม่ซ่าเนี่ยเกิดจากอะไรนะฮะ